สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระเกจิอาจารย์ที่หลายคนเคารพนับถือมากๆนะคะ แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ชื่อเสียง บารมีนี่คือยังเข้มข้นอยู่เลย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ
ใช่ครับ พระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โต๊ะนี่คือ ชื่อที่คุ้นหูมากๆในวงการเลยนะฮะ ความศรัทธานี่ ไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาคุยกันหลายมุมเลยเนอะทั้งจากประสบการณ์ตรงของคนที่บูชาพระเครื่องท่านที่เขาแชร์กันในเน็ต
ๆ ครับครับแล้วก็มีพวกบทความชีวประวัติคลิปพาชมวัดหรือข้อมูลพระเครื่องรุ่นต่างๆ ด้วย คือเราอยากจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้คนยังศรัทธาหลวงปู่โต๊ะเหนียวแน่นขนาดนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า หลวงปู่โต๊ะนี่ท่านเป็นใครมาจากไหนคะ พอจะเล่าประวัติย่อๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นคนสมุทรสงครามนะฮะ เกิดปี 2430 แล้วก็มรณภาพปี 2524 อายุท่านก็ 93 ปี
โอ้โห อายุยืนมากเลยนะคะ
ครับ แล้วที่น่าทึ่งคือท่านอยู่วัดประดู่ฉิมพลี เป็นเจ้าอาวาสที่นั่นนานมาก ตั้ง 68 ปีน่ะ
68 ปี โอ้โห เรียกว่าทั้งชีวิตเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ผูกพันกับวัดนี้มาก ๆ ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนแถวนั้นจริง ๆ ศูนย์เรื่องการปฏิบัติธรรมท่านก็ใฝ่เรียนรู้มากนะฮะ ไม่ใช่แค่เรียนในตำรา
หมายถึงว่า ท่านออกธุดงค์ด้วย
ครับ ออกธุดงค์ไปเรียนวิชากับครูบาอาจารย์เก่งๆ หลายองค์เลย อย่างหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะฮะ
อ๋อ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำผู้ริเริ่มวิชาธรรมกายเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านเลยเป็นพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่คนนับถือเรื่องวัดปฏิบัติมากๆ ท่านจะดูสุภาพอ่อนโยน เมตตาสูง
อืม เข้าใจเลยค่ะ การปฏิบัติกับความเมตตานี่เองสินะคะ ที่อาจจะเป็นที่มาของเรื่องเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มีเรื่องไหนน่าสนใจจากข้อมูลที่เราหามาบ้างคะ
มีครับ มีเรื่องจากในเว็บบอร์ดชื่อบอล1111 เขาเล่าว่าเจออุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันเลยนะ คือวันนั้นรถเขาสตาร์ทติดยากนิดหน่อย
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็เลยทำให้จังหวะออกรถเนี่ยมันช้าไปแบบเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง ไปชนท้ายสามล้อเข้า แต่เขาเชื่อว่า เพราะความช้านิดเดียวนั่นแหละ ที่ช่วยให้ไม่ชนแรงกว่านี้
อ๋อ คือเหมือนผ่อนหนักเป็นเบาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับครับ แค่เจ็บเล็กน้อย แต่ที่พีคกว่านั้นคือ หลังจากนั้นไม่นานเขาถูกหวยหุ้น ได้เงินมาพอดีค่าเสียหาย ค่าซ่อมรถเป๊ะเลย
โห บังเกิญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาแขวนพระปิดตาจัมโบ้สองส่วนภรรยาเขาแขวนปรกใบมะขามของหลวงปู่
ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องของความเชื่อจริง ๆ ที่ว่าถ้าศรัทธาแล้วปาฏิหาริย์ก็อาจจะเกิดได้
อืมครับ มีอีกเรื่องของคุณเจสลิดอันนี้ก็น่าสนใจ คือเขาบอกว่าช่วงหนึ่งชีวิตเจอแต่เรื่องไม่ดี ก็เลยเริ่มหาพระเครื่องมาบูชา
ค่ะ
ลองมาหลายองค์
ใช่ค่ะ
ลองมาหลายองค์ แต่ยังไม่รู้สึกผูกพัน จนมาเจอพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นปลดหนี้นี่แหละ เขาบอกว่ารู้สึกคลิกเลย
คลิกเลยเหรอคะ แบบไหนคะ
คือรู้สึกผูกพันแบบนึกถึงหน้าหลวงปู่ได้ชัดเจนมาก แล้วหลังจากบูชาชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้น การงานการค้าขายอะไรแบบนี้มันคล่องตัวขึ้น
อ๋อ ไม่ใช่โชคแบบหวย แต่เป็นโชคด้านการงาน
ประมาณนั้นครับ เขาเลยเชื่อมั่นมากๆ เรื่องพุทธคุณด้านเมตตา โชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ เรื่องเล่าพวกนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าทำไมวัตถุมงคลของหลวงปู่ถึงเป็นที่ต้องการมาก งั้นเรามาคุยเรื่องพระเครื่องรุ่นดัง ๆ กันหน่อยดีไหมคะ
ได้เลยครับ หลวงปู่ท่านเริ่มสร้างพระเครื่องจริง ๆ จังๆ ก็ราวๆปี 2518 นะครับ มีหลายรุ่นที่แบบว่า โอ้โห ดังมาก ราคาแรง
รุ่นไหนบ้างคะที่แบบ top top เลย
ตัวท็อปสุดๆ ก็ต้องยกให้พระปิตาจัมโบ้วันครับ ปี 2520 อันนี้คือตำนานเลย หายาก สร้างน้อย ราคาไม่ต้องพูดถึงหลักล้าน
หลักล้าน
ครับ แล้วก็มีรุ่นปลดยี่หลังยันนะ ปี 21 ถึง 23 อันนี้ก็เด่นเรื่องเงินเงินทองทองสมชื่อ มีเรื่องเล่าว่าแช่น้ำมนต์ตอนปลุกเสกด้วยนะ ราคาก็ล้านเหมือนกัน
โหดมาก แล้วรุ่นจัมโบ้ทูที่คุณเบาคับ 11 11 เขาแขวนล่ะคะ
แจมโบ้2นี่ก็ดังไม่แพ้กันครับ ปี 21 ถึง 23 เหมือนกัน เชื่อว่าปลุกเสกนาน 3 พรรษาเลย ขนาดจะใหญ่หน่อย มีเรื่องเล่าว่าทหารตำรวจที่ได้รับพระราชทานไปชายแดน แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีพิมพ์เงินล้านปี 21 ชื่อก็มงคลแล้วนะ หรือรุ่นแรก ๆ อย่างพระปิดตามหาเสน่ห์ปี 18 อันนี้จะองค์เล็กหน่อยเน้นเมตตา
แต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นมีเรื่องราวต่างกันไปนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าต้องมีปัจจัยอื่นด้วยไหมคะ ไม่ใช่แค่แขวนพระอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ อันนี้สำคัญเลย คือมีความเชื่อกันว่าบูชาแล้วจะได้ผลดีเนี่ย ตัวผู้บูชาเองก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะ มีศีลธรรม กตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วก็ทำตามคำสอนหลวงปู่ด้วย
อืม เป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวควบคู่ไปด้วยเสียนะคะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่หวังพึ่งปาฏิหาริย์อย่างเดียว
นอกจากเรื่องพระเครื่องแล้วมีเรื่องเล่าอื่นๆ เกี่ยวกับหลวงปู่อีกไหมคะ
ก็มีครับ อย่างเรื่องที่ท่านเคยนิมิตเห็นเจ้าแม่กวนอิม ตอนนั้นท่านป่วย แล้วพอหายท่านก็เลยฉันมังสวิรัติแก้บนอยู่พักหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ครับ หรือตำนานตรงท่านน้ำวัดประดู่ชิมพลี ที่เมื่อก่อนเขาว่ากันว่า มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตบ่อยๆ เชื่อกันว่าหลวงปู่ท่านมาสวดมนต์ใช้พลังจิตช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีไป
อืม เป็นเรื่องเล่าที่เสริมบารมีท่านเข้าไปอีกนะคะ
ครับ แล้วท่านก็มีความผูกพันกับวัดถ้ำสิงโตทองที่ราชบุรีด้วยนะฮะ ที่นั่นมีกุฏิเก่าของท่านอยู่ คาดว่าท่านน่าจะเคยไปปฏิบัติธรรมที่นั่น
ค่ะ แล้วคำสอนที่หลวงปู่เน้นย้ำล่ะคะ มีอะไรบ้าง
หลวงปู่ท่านเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมมากครับ โดยเฉพาะการทำสมาธิภาวนา แล้วก็ต้องศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ท่านจะสอนเสมอว่า ธรรมะนี่แหละ จะคุ้มครองคนที่ประพฤติธรรม
แล้วก็เรื่องความกตัญญูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เน้นมากเรื่องเป็นคนดีกตัญญูรู้คุณ
ฟังทั้งหมดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะว่าความศรัทธาในตัวหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมันมาจากหลายส่วนประกอบกันจริง ๆ ทั้งตัวท่านเอง วัดปฏิบัติคำสอนแล้วก็ประสบการณ์ของผู้คนที่บูชาวัตถุมงคลของท่าน
ใช่เลยครับ มันผสมผสานกันหมด ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องพุทธคุณ เรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เราได้ยินกันเนี่ย
ค่ะ
บางทีแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้หลวงปู่ยังอยู่ในใจคน อาจจะเป็นเรื่องของพลังศรัทธาในความดีงาม การที่คนเราพยายามเป็นคนดี ปฏิบัติธรรมตามรอยท่าน สิ่งนี้แหละต่างหากที่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ยั่งยืนในชีวิตเราจริง ๆ ก็ได้นะครับ